ลิปดาเล่นของเล่น วันนี้ลิปดาได้อะไรมาบ้างไหนดูดิโอ้ตัวต่อ นี่อันนี้มีหมาด้วย ลิปดาสนุกไหมคะ ลิปดา สนุกไหมคะสนุกทำแบบนี้ ตอนนี้ น้องลิปดาเล่นของเล่นนะครับ นี่ตัวต่อ ตัวต่อตัวต่อไหน เอาไปเก็บสิไปเก็บสิ ไปเก็บสิ เอาเก็บสิ ไม่เก็บเอาเก็บเอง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  เก็บลิปดาต่อตัวต่อแล้วก็มีน้องหมาด้วย น้องหมาเพิ่งเปลี่ยนฐานใหม่เดี๋ยวดูว่าน้องหมาจะติดไหม ฟึบเดี๋ยวพ่อจะเปิดให้ดูฟึบ อุ้ยไม่ติด พ่อซ่อนน้องหมาให้ก่อน โอ้ติดแล้ว จะให้ เพื่อนๆดูนี่ น้องหมาน้องลิปดา นี่โอ้ น้องลิปดาบอก อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ กลัวไหมคะกลัวไหมกลัวไหมกลัวไหม กลัวไหม อุ้ยไม่กลัว นี่อาจับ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 น้องลิปดาจับนี่ น้องลิปดาเล่นของเล่น นี่นอกจากของเล่นแล้วมีอะไรอีก มีขนมเยอะแยะมากมายเลยเมื่อกี้เราไปซื้อขนมมานะครับ อันนี้ขนมอะไรลิปดา อันนี้ขนมอะไร อะไรนี่จูลี่ หนึ่ง อะไรอีก อันนี้ ขนม PR ลิปดา ดูสิขนมห่อใหญ่เท่าตัวลิปดาเลย ขนม PR ไป อะไรอีกอะไรอีกอะไรอีก อะไรอีก เดี๋ยวดูว่ามีอะไรอีก นี่แล้วก็มี นมอัดเม็ด นมอัดเม็ดมิว มิวอัดเม็ดนะครับ มีนมอัดเม็ดด้วยโอ้โหลิปดามีทั้งของเล่นทั้งขนมเต็มไปหมดเลย อะไรอีก อันนี้เป็นอะไร ขนมไดโนเสาร์ อ้าวไดโน อะไร ไดโนซอรัส แล้วก็มี ขนมช็อกโกแลต ลิปดาบอกจะกินให้หมดเลยแต่หนูอยากกินไม่ได้แล้วก็มีถ่านน้องหมาสำรอง ถ่านสำรอง แล้วก็มีอะไรอีก แล้วก็มีช็อกโกแลตแต่หนูกิน ไม่ได้ทั้งหมดนะคะหนูยังเด็กอยู่แล้วก็มีปาร์ตี้ด้วย มีปาร์ตี้ ไหนจะลองให้ลิปดาต่อของเล่นดูมา เดี๋ยวเก็บขนมก่อน เก็บขนมก่อน เดี๋ยวพ่อเก็บขนมก่อน มาเอาขนมมาก่อนค่ะขนมมาก่อน ขนมมาก่อนเดี๋ยวให้หนูต่อก่อน ไหนน้องลิปดาลองต่อตัวต่อก่อนลูก มาเร็ว มา เอาอันนี้ต่อ อย่าเพิ่งกินขนม โอ้ สนใจขนมใหญ่เลย เดี๋ยวน้องลิปดาสนใจน้องหมาก่อนดิ นี่เร็ว เอา น้องหมาหนูนี่ นี่ ไปนู่นละ มานี่ก่อนเร็ว น้องลิปดา นี่มา จะอ่านนิทานใช่ไหม อ่านไหม หรือว่าจะฟัง โอ้โหน้องลิปดาไปหยิบมา Big and Small โอเค งั้นวันนี้เราจบคลิปเพียงแค่นี้นะน้องลิปดา bye bye ก่อนเร็ว bye bye ท่านผู้ชมก่อนเร็ว ลิปดา ลิปดา bye bye ก่อนเร็ว นี่น้องลิปดา bye bye ก่อนเร็ว bye bye ก่อน จุ๊บก่อน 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 จุ๊บ วันนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ น้องลิปดาจะอ่านการ์ตูน เยอะแยะเลย สวัสดีครับ